ไล่ตา เอ้ยขาดแท้ สวยค่ะ งามค่ะ
อันใดพักขั้นจอง
หมากบัว เห็นอะไรที่เป็นดอก
ยายสงสัย ยายสงสัย ได้บ่มะหนูเฮ็ดให้ อ่ะ ชิมมึงกันนะแซ่บบ่
เดี๋ยวก็ ตกเลยเดี๋ยวก็ให้
ได้ เอ้า หวาน หวาน อร่อยบ่ ของป้าเป็นตะกร้านะ น่ารัก
โอ้ อร่อยจังเลย แก้ว
ไม่ใช่
เอาไว้ถ้าโซ่อีกก็ไปเออ
คาเฟ่ คาเฟ่
ค่ะพี่
ได้แล้วครับ
อาหารมาแล้ว
ครับผม
ค่ะ ของก็ขอจาน
แซ่บบอกคุณยาย
อร่อยมากมาก ต้องกินเป็นแต่
โอ้ยนั่งกินสำบายนะ
มันเงินตัว ว่าก็ไม่เชื่อไปจากก็จะ
อืม
ป่าเลยบอกให้ไป
เฮาสิย่างกลับไปนี่เฮาสิพักจักเทื่อ
สองเสือ
<laughs> ยาย
ว่า
ถ้าเฮากลับออกไปทางเก่าเฮาสิพักจักเทื่อ
จะได้พัก
เฮ้ยคือสิขี้โม้แท้ เอาสิบ่เซาเมื่อยเลยบ่ ย่างไว้นี่นะ เออ
งานไปก็ได้
เอื้อนน่ะ <laughs> ปกติว่าแม่ใหญ่เฮ็ดได้บ่
ได้แล้วแข็งแรง
เออ <laughs> ปกติสองเทื่อ แม่ใหญ่บ่เอาจักเทื่อถ้าแม่ใหญ่พักแม่ใหญ่ให้จักพัน
เราพักกับพัก
เด้อ สิว่าถามหมู่อีหลีบ่ อะ
ผู้หลานว่าย้ายไปนี่ย้ายทางว่าบ่ บ่พักเรียนพันหนึ่งเลย
<laughs> ไปแล้วพ่อกลับก่อนละ
ครับก็ได้ค่ะลืม ขอบคุณนะคะอาหารแซ่บ ผัดซีแซ่บ ยังก็เจ้าอารมณ์กับเจ้าเจ้าลมก่อน ก่อนที่หลานสาวกับป้าหลานสาวป้ามามามา
จะกลับบ้านแล้วบ่
จ้าจะกลับแล้วบอกเลยน้องไปดาดไป
กลับแล้วเด้อบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายกลับแล้วเด้อกลับแล้วนะคะ
เอา บ๊ายบาย เสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
ไป เสร็จไปบุนี่
แล้วแล้ว